พี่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 
ของแท้
ของแท้แล้วของแท้แล้ว พี่พี่ทางพี่ก็มีโอ้โหว่าอยู่ว่างานนะว่าขอเจ้าที่เจ้าทางละ
เออ
อือ
จังแมนเนาะ
อืม เขาพี่นี่เนาะงามเนาะ เฮ็ดเบื่อครับ เอฟ ซี บ่แม่นดอกผมว่านี่ โอ้บอก เฮ็ดไข่สาคาม พุ่นน่ะ
อืม ยีน้อย
บ่ได้มีโอกาสได้เกิดเป็นเสือเฮ็ดเลยแหละ เอฟ ซี เฮ็ดเบื่อตัวนั้น
ๆอันนี้เห็ดทาน
ใส่
นี่แหละ
บ่แม่นตัวนี้ตัวแตกเขิบนี่
นี่เห็ดเพกได้เนี่ย
นี่นี่ตัวนี้แตกเขิบเฮ็ดแต่เบื่อนั่นนี่
เห็ดเพก
บ่แม่นตัวนี้ตัวนี้นี่นี่นี่
ไหน
นี่ ใหญ่ๆเจ้านี่
ไหน
นี่เล่นในกระตานั่น
เนี่ยเหรอ
อืม
เห็ดไอเห็ด
โอ้โหตัวใหญ่ขนาด เอฟ ซี เขียดป่า สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทยขาเนาะครับเนาะ ฮะ ก็มื้อนี้นะครับเนาะก็เป็นคลิปมาเก็บเห็ดอยู่สารคามเนาะครับบ้าน บ้านพ่อเฒ่า นะครับพอดี มาเยี่ยมบ้านเนาะครับเสาร์อาทิตย์ แล้วบัดที่นี่ก็เลยว่า เห็ดทั้งสารคามมันสิออกบ่เนาะครับเนาะก็เลยมาเลาะเบิ่งป่าเพิ่นก็ดีอยู่ได้ครับ เอฟ ซี เป็นป่าเพกเตี้ยๆนะครับเพียงหัวเข่านี่ล่ะ อืม ก็ มากันแต่เด็กครับ ใส่หมอแบตก้านเอิ้นมาก้านเฮ็ดครับเนาะ ก็มาเบิ่งน้ำกันครับว่าบรรยากาศมันสิเป็นจังใดเนาะครับเนาะ ว่ามันสิมีเฮ็ดหรือบ่มีเฮ็ดเดี๋ยววานิดสิพาเบิ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งบรรยากาศ ไปพร้อมๆกันนะครับเนาะไปกันเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ็ดละโงกด้วยนี่พี่น้อง เอฟ ซี ฮะ พ่อไข่มาเบิ่งด้วยไข่เฮ็ดละโงกบ่นี่ บ่ โอ้ มันกำลังสิออกบ่วะเฮ็ดป่านี่ แม่นบ่
ไหน
นี่
เออแมนแมน
เฮ็ดละโงกน้อยเนาะ
อืมเห็ดละโงกเหลือง
มีไข่เดียว เฮ็ดกำพร้า
ไม่มีมือ
บ่มีมือ จะหาจนแจ้งแล้ว เอฟ ซี บ่มีคนเฮ็ด อืม ปลากะ เหมาะอยู่เห็ดเพาะเอาออกบ่ยามเห็ดเพาะออกบ่ฮะ
ตรงนี้ตรงนี้มันบ่ถูกเผาได้นี่
ธรรมดายามเห็ดเพาะมีบ่
เพราะใดนั่นอยู่ไข่อยู่กับบ่เป็นไข่หนึ่งแต่นิด
ฮะ
ไข่หนึ่ง
เห็นบ่บ่อยู่นี่ติ โผล่ยังโอ้ไข่ใหญ่อันนี้ไข่ใหญ่ไข่ใหญ่
อันนี้กำลังผู
โอ้โหไข่ละโงกขาวเนาะ
อืม
เข้าท่าแล้วหวานเห็ดละโงกขาวพี่น้องเอ้ยเกือบแม่น ถ้าแม่นคนมาหาสายสายจังหน่อยนี่เขาเรียบร้อยเขาได้เนาะ
เออ แม่น
อือหือ ได้ป่นแล้วบาดนี้พี่เอ้ย ป่นเห็ดโงก ใส่เห็ดไข่ ฮะ โอ้เข้าท่าแล้ว คืออยู่ ถ้าเป็นแบบนี้ เอฟซีเอ้ย เห็ดมันกำลังออกนะครับ คิดว่า ถ้าเป็นแบบนี้จะมืออื่นนี่ปะ มันสิพ่นได้บ่นี่ เนาะ ถ้าแม่นดอกนั่นปล่อยให้มันใหญ่จังหน่อยนี่กีดี อืม ปลาเห็ดพี่น้อง ว้า เห็ดแดงพี่น้องเห็ดกอ หายากหาซากำลังงามเนาะฝนบ่ตกใส่ บ่เละเลย ผ่านเพิ่น โอ้เห็ดไข่พี่น้องกำลังออกนะ
อืม
มันพ่นดินอยู่ โอ้ น่า ได้พ่นแล้วมื้อนี้
เออ
โอ้ยดอกสวยสวยสวย
อืมแตก
โอ้โห มันหักตัดตีนออกเอา มันตัดเทือนบ่
ฮะ
ตัดตีนออกแล้วธรรมดาเขาตัดตีนออกเพื่อที่จะให้มันเกิดเสือใหม่ มันก็เป็นหญ้าเผ็กครับก็หาไปเรื่อยๆจู้นี่ เฮ็ดกับบ่ออกนะไปเฮ็ดน้อยๆนิ่งๆไป โพดนี่เป็นแต่มีเฮ็ดไข่แท้
เฮ็ดกีก็ออกอยู่
ฮะ
ไฟไหม้
จีมันมีบ่ เออ
แต่เก่าก็มีแหละ
แต่เก่าธรรมดาน่าสิมีได้ครับ
ไฟมันไหม้
อืม
ไฟไหม้ปุ๊บ
โอ้อะไรนี่
เออ
ว้าย ละโงกเหลืองครับ เอฟ ซี โอ้บ้านเพิ่นก็มีเห็ดละโงกเหลืองคือกันแจ๋วว่ะ ละโงกเหลืองสิบ่ใหญ่ส่ำเห็ดละโงกขาวเนาะไอ้ทอน
แม่น
โอ้น่ะสวยๆเลย นะ
ใส่ตาก่อน
เฮ็ดอะไร
นี่นี่ไปหาเห็ดเห็ด นี่นี่เห็ดเห็ด
อันนี้เห็ดเพก
ใช่เห็ดเทกมันเป็นอะไร
นี่เนี่ย
นี่มันจะเหมือนเห็ดข้อนนี่แหละ
โอ
อืม
โอ้เหมือนคล้ายๆเห็ดบดขาวเนาะ
อันนี้เห็ดข้าวแป้ง
เขาเอิ้นเห็ดเพกเพิ่นว่า
อันนี้เห็ดข้าวแป้ง
อือหือ
อันนี้มันเป็นเห็ดหนาแดดเลย
เห็ดข่าบ่
เห็ดทานเหรอ
อืออื้อแท้
อันนี้เห็ดเพก
เออเห็ดทาน
อืม มันสิเฮ็ดยามเช้าๆครับเพิ่นว่าสิเป็นผสมประสานกันไปมื้อนี้สิได้พอได้แกงอยู่ดอกเนาะ
เกียงครับเกียง
อันสอทอนำทีมได้มื้อนี้ อู้คักขนาด โอ้พอ เป็นตะย่างเล่นอยู่ครับโคกก็คือ เอาบรรยากาศนิดๆหน่อยๆนี่มึงนี่เพิ่นเฮ็ดเพกสองดอกสามดอกพุ่นดิ เอาไปว่าสิได้แกงของเพิ่นอยู่ อืมโอ้ ผู้บ่าวน้องผู้บ่าวเมืองเลยครับผมผู้บ่าวเมืองเลยเคยสาข้าม เออเขาทา พี่น้อง พี่น้องว่าเฮ็ดหยังถ้าเป็นบ้านเฮาแตกๆจังซี่บ่บ่กินนะครับอันตรายย่าน แต่ว่าเขาว่ามันเป็นเห็ดเดือว่าซั่นทางสาข้ามว่า
แซ่บครับแซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บ
เข้มบ่
บ่
แต่ว่า
ซื้อซื้อมันซื้อครับ
เวลามันนั่นมันสิ
เหมือนเม็ดเกลืออยู่หนามันเด้
เนี่ย เนี่ยเหมือนเหมือนเม็ดเกลือ้เม็ดเกลือ
โอ บ้านผมแตกๆจังซี่บ่กินแล้วย่านอันตราย
เขาก็ลอกออกนะครับ
โอ้บรรทัดสีแกงนั่น
ลอกออกออกห้าสิแกง หรือจะปิ้งก็ย่างก็ได้
อืม
เป็นหนัง
ปิ้งไม่จำน้ำปลากิน
บ้านเนี่ยโอ
แม่น
แซ่บ้เลย
พัก
แซ่บ
อะไรก็ไม่รู้ครับซีให้ผู้เชี่ยวชาญมาดูสิ
เห็ดเผิงแย่เห็ดเผิงขมตัวนี้
นี่เฮ็ดเพิ่งแง่บอก
แม่นมันสิคล้ายๆเห็ดยูคาไหม
โอ
คล้ายๆเห็ดเผิงยูคา
้
แต่มันสิ
ผมบ่ตัวนี้
ขม ขม
นี่โอ้สวยงาม
คือเห็ดเผิงยูคาแหละ
โอ้นี่
อืม
เออ
เห็ดเพิ่งขมเห็ดเพิ่ง
แต่ว่ามันเกิดใน
เฮ็ดพึ่งผม
แง่
โคกมันไม่ได้เกิดในป่ายูคา
อำลำ
เออเห็ดเผิงแย่
น้ำลำ
เอาละ เอฟ ซี มื้อนี้มีเซอร์ไพรส์แล้วสิเมื่อแล้วขอ เจ้าที่เจ้าทางคนละ อืมว้าว เอฟ ซี
ตอนนี้
บาท ได้แกงละบาทนี่พี่น้องเอ้ย พี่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 
ของแท้
ของแท้แล้วของแท้แล้ว พี่พี่ทั้งพี่ก็มีโอ้โหว่าอยู่ว่างานนะว่าขอเจ้าที่เจ้าทางละ
เออ
อือ
อือ พอแล้วพอแล้ว
เพียบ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 บาท
ยังกันนะ
โอ้ยอย่ามาอย่ามาเขากำลังงานขี่อยู่ กำลังขี่อยู่กำลังขี่อยู่ โอ้โห เจ๋วแล้วเจ๋วแล้ว
อืมสวยสวยเนาะ
โอ้สวยมีแต่ดอกสวยๆโอ้ลูกอึงลึงโอ้โหแบบนี้แม่มันจังประทับใจ
อืม มันจังแมนเนาะ
อืม
มันจังคือมาหาเห็ด
พ่อได้แกงแล้วบาทนี่คือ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  ใส่ตรงใส่ตาพี่พี่พี่สองดอกพี่ ทั้งหลังพี่พี่
อุ๊ยบ่แม่นข่อยเหยียบแล้วติ
พี่ บ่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 เอาเอาเอา
เอาไปเอาจากแม่ไป
โอ้แต่การได้วะ
พ่อเห็ดพ่อเห็ด
นี่เนี่ย
นี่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 มัน
เห็ดละโงกมันก็เป็นหมู่อยู่เด้
พี่พี่ดอกนี้ดอกมาเอาอีกดอก
ถูกเหลือง ให้ได้บ่
ลูกยูว่าดอกนี้แล้วดอกหนึ่งผมว่า ใครมันนะ
ว่าเราพอเห็นอหย่าง
แถวนี้ว่าไอ้เท่า
จะมองว่าได้แล้ว
บ่มีคนหมานคือเฮาดอกพี่
หุ่นนะ มีคนหมานไข่มันนี่ถ้ามันอ่อนนี่ขาวจะควักเลยเนาะ
อุ้ยบักใหญ่เด้นี่
แม่น
โอ้ย เฮ็ดแต่โง่คนมา
เนี่ย
อืม
วันนี้พ่อได้แกงแล้วบัดนี้บ่อายแล้วเมื่อย
เออคือแล้วคือแล้ว
ให้เขาไปซองตาได้แล้ว เอฟซีเอ้ย อืม
ขึ้นแล้ว
ถ้ามาพ่อแรกๆดูกระโบฮีด
เลือกเอาเนี่ย
อุ้ย
เข่าเด้
แจ้งจังเห็นเฮ็ดพี่น้องเอ้ย ปอดตัว
กระแป้ง
เฮ็ดกระแป้งเลยเฮ็ดไข่อันนี้
อันนี้เห็ดไข่
อู้เฮ็ดผู้ใดตัวนี้
เห็ดผู้ใด
เฮ็ดผู้ใดเฮ็ดผู้ใดตัวนี้โอ้ยเจียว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 เอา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 
ลูกมือยังไม่รู้ว่า
ปอดตัว
ยังไม่รู้เลยว่าเห็ดใคร
เฮ็ดไข่
เออ
ดอกง่ายดีว่าเป้งขนาดเลยเหมาะเหมาะเหมาะ ไม่ วันนี้ก็ป้าดตัวพี่น้องเอ็ดไข่ หอมขนาดหอมหอมหอม บรรลุวัตถุประสงค์ละ วัวครับเอฟซีกระดอกใหญ่อยู่นะ
ดอกใหญ่
สมบูรณ์อยู่โอ้หลายดอกหลายดอก
นี่หมันหมันหมันครับ
มาแล้วมือนี่มาแล้ว เมียบอกให้แล้ว
เออ มันสิเต็มตาซะบ่
ไอ้พวกมือนี่ยันเป็นแบบนั้นตัวนี้ เห็ด
เห็ดหน้างัว
เห็ดหน้างัวโชว์หน่อยโชว์หน่อย โอ้โห ดอกใหญ่เท่าหน้าเลย เอฟ ซี โอเค
เห็ดหยัง ที่
ดอกดอกน้อยมันไข่มัน
ใครมัน
ว้าวเจออีกแล้วละโงก
โอ้ย มันเท่าแล้ว
ครับไม่ยังไม่ได้เท่านี่ยังได้อยู่อุ้ม
อ๋อ
อันนี้อันนี้ยังหนุ่มอยู่นี่
ได้อยู่
กำลังบาน
ว้าว
ใส่ไข่มันน่ะ
ใครมันพูดกระแตกินแล้ว
ใคร แม่งกินแล้ว
อ๋อว่ามันเห็ดอันนั้นเด้อ
มา ฮะ
ที่ไก่คือ
เห็ดไอ้เห็ดผอหมอ
เออคืออยู่ที่พ่อฝ่าย
อ๋อไฟ
อืม โอ้
โง่มันออกไปทั่วเลย
อืม
ในละห้อยกิน
แถวนี้แล้วมั้งโอ้ย กินแนวมีแนวกิน กะ มื้อนี้ก็มาสรุปกันครับ เอฟ ซี ว่า อันที่เฮาย่างหาเห็ดเมื่อคืนนี่ทอดเช้าครับเบิ่งเนี่ย มาส่องตาผมก็มี
อืม
เห็ดระโงกครับกำลังออกมีแต่ดอกงามๆดอกจุ่มๆเนาะเห็ดระโงกได้โอ้ เห็ดไข่ก็มีแต่ดอกใหญ่ๆครับ เอฟ ซี พุ่นนะ งามๆเลย อันนี้ก็เห็ดหนางัว ปลาเพิ่นคักอยู่ครับถือว่า แล้วก็ส่วนมากก็จะเป็นเห็ดเพกเนาะครับเนาะเห็ดเพกคือเกิดในต้นเพกนี่ กะกินได้เพราะมันเป็นเห็ดอ่อนเนาะกะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมมาดูบรรยากาศทางสารคามด้วยกันนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็อยู่ดีมีแห้งอยู่ดีกินแซ่บอยู่เจ็บกินนัวสวัสดีครับ